สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ museum museum หนึ่งนะครับ ที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ชื่อ museum ว่าอะไรนะครับ ฟ้าล้านนาอาร์ตมิวเซียมนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาเยี่ยมชมงานรำลึกถึงศิลปินท่านหนึ่ง ซึ่ง ก็เป็นอาจารย์ของผมด้วยนะครับ ซึ่งท่านได้เดินทางไกลไปแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งปีนะครับ ก็คืออาจารย์ตุ๊ธนกร ไชยจินดานั่นเองนะครับ ก็คือสล่าแต้มล้านนา เรียกง่ายๆว่าผู้คร่ำหวอดในวงการ ศิลปะ คืองานนี้เนี่ยจัดรำลึกถึงอาจารย์ตุ๊นะครับ แล้วก็จัดโดยครอบครัวของอาจารย์ตุ๊แล้วก็ทาง museum ฟ้าล้านนาอาร์ตมิวเซียมเนี่ยก็ให้ผลงานมาจัดแสดงถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Pick and Pay Good Social ทุกคนนะครับ หวังว่าทุกคนคงชอบงานศิลปะ ก็อยากจะให้มาเที่ยวชมดู แล้วก็ติดตามผลงานอาจารย์ตุ๊ธนกร ไชยจินดานะครับ ทางด้านหลังนี่เลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศเก็บให้ดูทั้งหมดนะครับ แต่อยากให้ทุกคนนะไป search คำว่าธนกร ไชยจินดาแล้ว ทุกคนจะเห็นผลงาน แล้วถ้าใครชอบงานศิลปะมาที่นี่นะครับ ฟ้าล้านนาอาร์ตมิวเซียม อย่าลืมแชร์ออกไปด้วยนะ